สวัสดีครับบ่าวแช่มอีสานบ้านนาครับผม นี่มาเล่นเช้าวันหยุด หาเลาะขี่รถเลาะเล่นครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวเซียนไปแล้ว บ่าวเซียน โอ้ย อยู่มันมาเล่นน้ำ เช้าวันเสาร์ครับผม ครับพี่น้อง เช้าวันหยุดวันเสาร์หาขี่รถเล่น โอ้ เมื่อยพี่น้อง เหมือนเขาจัดปาร์ตี้เนาะ บ่าวเซียนว่ายัง บ่าวเซียน หาขี่รถแล้วเล่นเนาะ พี่น้องเขาจัดปาร์ตี้ บ่าวเซียนดูของผู้สาวเล่นมาเนี่ย สะพานมา ตามมา ให้เซียน บ่าวเซียน เดี๋ยวบ่าวเซียนพาพี่น้องไปเบิ่งสาวเล่นมาเลยในท้องสะพาน โอ้ เดี๋ยวพี่น้องสะพาน ผู้สาว โอ้ย บ่าวเซียนไปแล้ว พี่น้อง ผู้สาวพี่น้อง ทางไหนบ่าวเซียนก็พาขี่รถเลาะใช่ โอ้ น้ำงามๆ พี่น้อง ต้นสะพานครับ ไปแล้ว บ่าวเซียนไปแล้ว นำบ่าวเซียนไปพี่น้อง ว่าแต่มันสิเบ็ดบ่มีเบ็ดพี่น้องเอ้ย ไปน้ำมาเสียดไป ป้าหมากไม้พี่น้องข้างทางบรรยากาศ ร่มรื่น บ่าวเซียนวางไหนบ่าวเซียน ยกโพดเด้อ <laughs> เฮิ่นน่ะ ชิวๆ นั่งรถถีบออกกำลังกายพี่น้อง นั่งรถชิวๆ ถีบรถชิวๆ ไม่ว่าบ่าวเซียนเด้อเนี่ย ป่าหมากไม้ครับข้างทาง จะสวนหมากไม้เบิด ภาคเหนือพุ่นเขาครับทั้งเขา บ่าวเซียนขี่รถขึ้นเขาบ่เนี่ยบ่าวเซียน ฮะ ไปเช้าบ่เนี่ย พวดน่ะบ่าวเซียน ไปมือโซ่เด้อวัน วัน วันน่ะ <laughs> ปากลุ่มคุบอันนั้นล่ะ พุ่นพี่น้องบ่าวเซียน วัน วัน เฮ้ย บ่าวเซียนค่อยเสียเข้าไปมือโซ่เลย มาแซมไปโซ่กันล่ะเห็นป่ะพุ่นน่ะ โอ้ โอ้ป่าไม้ร่มรื่นพี่น้อง ป่าหมากไม้ โอ้แดงกำเลย โอ้เขาลงมาเที่ยวคลองน้ำพุ่นน่ะ ล้างมาล้างมาพี่น้องรถยิ้ว จัดปาร์ตี้กัน มาเส้นไปเมื่อเดี๋ยวมาเส้น เมื่อเดี๋ยว รถรถรถ โอ้งาหักเลยลงกับอะไร พี่น้องเบื้องร่องเขา เป็นอิสราเอล ได้งามครับ คุณพี่น้องเขาอัดเฟี้ยงไปคนน่ะเป็นแท่งเป็นแท่งเลย แล้วจังสิเลยอัดแท่งอัดแท่งให้งัวเนาะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาอัดให้งัวจังซี่เนาะ เรียกว่าแบบ สวยมากๆ นี่นะปลูกไม้ครับพี่น้องป้าบักไม้ ตามไอ้พ่อเช็ค มาทางหลังเด้อบ่าวเซียนเด้อ สีดากเด้อ ไปนำบ่าวเซียนไป เช้าเปิดแล้วว่าเที่ยงเหรอ
ปลาบกปลาบก
ปลากบกครับพี่น้องโอ้ยบักบกอิสราเอลครับผม เขียวกลุ่มเลย ร่มรื่นดีนะพี่น้องไปต้องมานอน ผูกเปียนอนเว้นเราจะมาแบบโอ้น้ำแตกเลยนะ ทอยเขาแตกแล้ว มีคนมาเบิ่ง <laughs> โอ้ร่มรื่นดีพี่น้องคนน่ะปลากบก บกอิสราเอลครับนี่ละต้นมัน ต้นบักบกอิสราเอลครับ โอ้ร่มรื่นดีเนาะ แต่มานอนเว้นปะ ปูเปนอนปูสาดนอนจัดปาร์ตี้ นะครับโอ้สวย ร่มรื่นดีบรรยากาศ ปุ่นฟ้าเส้นโซ่เมื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อน โซ่ไฟเมื่อ ความคิดถึง อากาศร่มรื่น เมื่อยบ่บ่เส้นเดี๋ยวเมื่อยบ่ ว่าบักอังกัดตัวนี้ บักอังกัด เคยเห็นบ่พี่น้องบักอังกัด <laughs> นั่งรถถีบรถ กินลมชิวๆออกกำลังกาย เช้าวันเสาร์พี่น้อง บรรยากาศ แดดบ่ออกครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ โรงงานเขา ไม่บ่เส้น <laughs> เดี๋ยวพาไปกินเบียร์อยู่ช็อป
จันทราที่อับแสง ดวงดาวหมด มันอยากที่ ตา จำได้ไหมยัง
อัน
เป็นจังไดล่ะเนาะความฮัก
นั่น
ดอกที่ตะวัน
เพื่อน ช็อปเปิดแล้ววะ จอดใช่ละคุณพ่อ มาเสียน เปิดแล้วเต้นนี่ ตอนนี้แท่งสนุกมาเถอะ ฮะ โอ้
นี่
พี่น้องเบิ่งช็อปไทย นี่ครับช็อปไทย ร้านขายอาหารไทยขายทุกอย่างครับ ลงมาเที่ยวนี่เขาไปซื้อหยัง <laughs> เล่งใส่เบียร์ก่อนเลยเด้ หาอ่อนได้แล้วเด้ ครับร้านไทย
พี่น้องต้นเดียว
ยังส้นเบียร์ ฟองจักบาทวะ
เบียร์ช้าง
มีเบียร์สร้าง
ลีโอ
ลีโอบ้านเฮาพี่น้อง
เบียร์นก
มีเบียร์นกไม่ขึ้น มันเปิดตู้เย็น
นี่เครื่องดื่มอัดลม
นี่เครื่องดื่ม วันนี้ ไอศครีมครับ5 บาท 10 บาทที่บ้านเฮา นี่ปลากระป๋องบ้านเฮา อิสราเอลก็มีนะพี่น้อง มีเบิดกระไส้ รสดี ยักบาทนี่
ก็เลย10 กว่าบาทนะ
นี่กาแฟก็มี ซีอิ๊วขาวตาเด็ก ปลาร้า
ปลาไทย
สับไทยครับผม ซอสพริกมีเบิดครับ
ทำไมครับ ม่วงดอง
โอ้ยม่วงดองก็มีพี่น้องโอ้ม่วงดอง พี่น้ำหมอกน้ำไม้มีเบิดพี่น้อง คาอ่อน
คา
ตัวนี้เอียง
เป็นแบน
คาดอง
ปลายี่โกก็มีพี่น้อง
ปลากี่โกเหรอปลานักเลี้ยงตัวน่ะ ปลานักเลี้ยงพี่น้องปลากี่โก กระเทียมดองก็มี
น้ำไม้พร้อมซุป
ตัวนี้ค่าดองเด้อพี่น้องค่าดองเด้อเนี่ย <laughs> โอ้ยมันค่าแต่งเลยค่าดอง <laughs> น้ำไม้พี่ซุปพี่น้อง ใส่มีน้ำยานางพร้อมกัน เอ้า เดี๋ยวละ เอาเบียร์ไปตัว
เนี่ยค่าดองฝากให้น้องเอสได้เด้อฝากให้แม่เฒ่าเนี่ยค่า
แม่ค่าดองคนละ
เอาดองมากนะ
<laughs> ค่าดองคนละ
เอาอยู่ เอาเบียร์นะ
เอาเบียร์ซะ50 บาทเอายังไง
เราเบียร์
ไป
เบียร์แบบนี้
เอาเบียร์ไป
ขอย่าง
เกือบก็มีพี่น้อง ใช้เบ็ดที่ใส่เขาซื้อไปแล้ว
ออกไปแล้ว
โอ้ครับ เราขาวบ้านเฮาก็มีเลยพี่น้อง ขวดเล็กนี่ขวดใหญ่ ขวดละ70 บาท บ้านเฮาเป็นเงิน 78บ้านเฮา400 500แล้วพี่น้อง อายะป๋องตัวหูหนึ่ง ครับผมเว้ย เนี่ยแต่โลก็มี <laughs> เอาสำหรับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง นี่ครับ